ตอนเคสแรกสุดเลยที่เกี่ยวกับสเต็มเซลล์อ่ะสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นคือเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย อยู่ดีๆมีคุณคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาคุณหมอ คุณหมอใหญ่เลย เรื่องโปรเจกต์ว่า เนี่ยเขามองว่าอยากให้คนตะวันออกกลางอ่ะที่ที่มีปัญหาแล้วสนใจเรื่องสเต็มเซลล์อ่ะต้องบินมาประเทศไทยแล้วมาหาเขา เราก็ฟังอ่ะ แล้วก็ไปรับบีฟแล้วก็สัมภาษณ์ลูกค้า ซึ่งตอนนั้นไม่เข้าใจสเต็มเซลล์คืออะไรเลย คือคือไม่เข้าใจยังถามเลยว่า
ค่ะ
อย่างนี้สามารถโคลนผมอีกคนนึงได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
มัน
หมอก็แบบ
<laughs> คนละแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปเจอสามีที่เป็นหมอพาไปกินไวน์คุณวีใจเย็นนะมันผิดกฎหมายนะเรื่องพวกนี้คือเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแต่หมอบอกว่าคุณวีเอาอย่างนี้ ขอแค่คนเขา search ภาษาอังกฤษ หรือพิมพ์ภาษาแบบอาหรับิกเหรอตอนออกกลางอะไรอย่างเงี้ย ขอให้มาเจอฉันก็พอ
อ่าขึ้น
หน้าที่ผมคือทำให้คน search เจอ ไม่ว่าคนที่อยู่ในเมืองไทย หรือคนคนต่างประเทศ
อันนี้มันก็ตรงกันเนาะว่าแบบอย่างที่หมอบอกว่าจริงๆมันมีมาสิบกว่าปีแล้ว ในไทยก็คือจริงๆใช้กันมานานแล้ว แต่แค่แบบไม่มีคนรู้เท่านั้นเอง
ใช่ ต่อต่อจากที่คุณหมอพูดคือ
ใช่
มีแต่ไฮโซ ผมไปสัมภาษณ์ภรรยานักการเมืองชื่อดังนะ เออ แล้วก็แบบเขาทำหน้า
ใช่ ในยุคนั้นมีแต่มีแต่ค่อนข้างเซเลบริตี้เท่านั้นที่จะมีโอกาสใช้อะค่ะ แต่ตอนนี้ราคามันแบบ
ใช่
drop ลงมาแบบเกินครึ่งค่ะ มันทุกคนเข้าถึงได้หมด หมอคิดว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเทรนด์ wellness เทรนด์ในเรื่องของชะลอวัยอะเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ มีคนมาเล่นตลาดนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ปัญหาคือในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของคนที่จบ certificate เนี่ยเอาจริงหมอว่าในไทยน้อยมากคุณหมอที่อย่างเช่น อย่างตัวหมอเองที่คุณหมอที่จบ American Board of Anti-Aging เนี่ยหมอว่าคิดว่าในไทยน่าจะมีไม่ถึงร้อยคน แนวโน้มปัจจุบันทุกที่เริ่มเล่น wellness เริ่มมีการใช้ศาสตร์นี้ เริ่มมีการใช้สเต็มเซลล์เพิ่มมากขึ้น และคิดว่าในอนาคตมองสั้นๆ ห้า ปี คิดว่าน่าจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นแน่นอน